มาดูแบบฝึกหัดข้อ 3 นะครับ จากโจทย์ บอกว่าต้องการนำลวดหนามยาว 200 เมตร มาล้อม ที่ดินรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก ที่มีขนาดเท่ากัน 3 แปลงดังรูปนะครับ ขั้นแรกเราก็ต้องสมมุตินะครับ สมมุติขนาดของ ความกว้างสมมติตรงนี้เป็นความกว้างแล้วกันนะครับ ตรงนี้ x อาจจะให้เป็นยาวทั้งหมดนี้เป็น y เลยก็ได้ทีเดียวนะครับ ให้ x แทนความกว้าง y แทนความยาวตามรูปนะครับ แต่สิ่งที่โจทย์ต้องการคือพื้นที่ที่มากที่สุด พื้นที่ที่มากที่สุด เพราะฉะนั้นตามรูปเนี่ยพื้นที่เราอาจจะเขียนเป็นฟังก์ชัน f(x) เท่ากับกว้างคูณยาวก็เป็น x คูณกับ y อันนี้คือฟังก์ชันหลักนะครับ ฟังก์ชันหลัก แต่ตอนนี้จะสังเกตเห็นว่ามันมี2ตัวแปร เพราะฉะนั้นเราต้องพยายามกำจัดให้เหลือเพียงตัวแปรเดียว สังเกตจากโจทย์ให้ลวดหนามมา 200 เมตร ถ้าดูจากรูป ลวดหนามเราใช้อยู่ ทางส่วนทางด้านกว้างก็คือ 4x ความสัมพันธ์ของ x กับ y คือ 4x บวก y 2y เพราะด้านบนก็อีก y นะครับ รวมทั้งหมดเนี่ยต้องได้เท่ากับ 200 พยายามจัดรูปให้เหลือ y ตัวเดียว ย้าย 4x ไปแล้วนำ2หารตลอดด้วย ก็เลยกลายเป็น y เท่ากับ 100 ลบ 2x ย้ายไปแล้วเอา2หารตลอดนะครับ อันนี้ขอตั้งชื่อเป็นสมการที่2 ตรงหลักนี้ตั้งชื่อเป็นสมการที่1นะครับ เขียนฟังก์ชันของพื้นที่ใหม่ ก็กลายเป็น x คูณ y y เราเปลี่ยนเป็น 100 ลบ 2x เราทำแบบนี้เพื่อให้มันเหลือตัวแปรเดียวนั่นเอง ขอคูณ x เข้าไปข้างในก็เป็น 100x ลบ 2x กำลัง2นี่คือขั้นตอนที่2คือการเขียนฟังก์ชันของความสัมพันธ์เสร็จแล้ว ขั้นต่อไป ขั้นต่อไปเราก็ต้องทำการตรวจสอบ ค่าสูงสุดหรือต่ำสุด ก็คือต้องเริ่มดิฟได้100ลบ 4x ดิฟเสร็จแล้วหาค่าวิกฤตคือสมมุติให้ดิฟเป็น 0 4x ย้ายไปฝั่งซ้าย 4x เท่ากับ100 x เดียวก็เท่ากับ25วงเล็บไว้หน่อยว่าตรงนี้คือ ค่าวิกฤต นะครับค่าวิกฤต ตรวจสอบต่อ ดิฟครั้งที่2ดิฟครั้งที่2ดิฟครั้งที่1อยู่ตรงนี้นะครับดิฟครั้งที่2ได้อะไร ได้เท่ากับลบ4ขั้นตอนต่อไปก็คือนำค่าวิกฤตแทนในดิฟ ค่าวิกฤตตอนนี้คือ25 25เวลาแทนเนี่ยในดิฟครั้งที่2มันไม่มีตัวแปรก็ได้เท่ากับลบ4คือยกตัวเลขตัวนั้นมาเลย แต่เราต้องการแค่เครื่องหมายสังเกตว่าตัวนี้มันน้อยกว่า0หมายความว่า ตรงค่าวิกฤต25เนี่ยให้ค่าสูงสุดสัมพัทธ์ นะครับ เพราะฉะนั้นตามรูปที่เราสมมุติไว้นั่นหมายความว่า x มีค่าเท่ากับ25นี่เรารู้ทีหลังนะครับ25ตรงนี้25ตรงนี้ใช้ไปอีก25ตามรูป4ที่ก็คือใช้ไป100ด้านยาว ด้านบนกับด้านล่างอย่างละ y นะครับอย่างละ y ถ้าเราจะมองโจทย์จากลวดหนาม200เมตรใช้ไปแล้ว100ก็เหลืออีก100ก็คือแบ่งกัน ด้านล่าง50เมตรด้านบน50เมตร นะครับทีนี้โจทย์ถามว่า จงหาว่าจะล้อมพื้นที่ได้มากที่สุดโจทย์ถามพื้นที่นะครับตอบคำถามเขาด้วย เพราะพื้นที่มากสุดก็คือกว้างคูณยาวตอบคำถามนะครับ พื้นที่มากที่สุด นำจากรูปมาคิดก็จะง่ายนะฮะกว้าง25ยาว50ก็ได้เท่ากับ 1,250 ตารางเมตร นะครับอันนี้ก็คือข้อ3 ไปดูข้อ 4 นะครับทำความเข้าใจโจทย์ก่อน จงหาจำนวนจริง จำนวนจริงที่มีความสัมพันธ์อย่างไรนะครับ คือเมื่อนำจำนวนดังกล่าวเนี่ยลบด้วยกำลังสองของจำนวนนั้น แล้วทำให้ผลลบมีค่ามากที่สุด ขั้นแรกเราก็ต้องสมมุติก่อนว่าให้ x เนี่ยแทนจำนวนจริง จำนวนจริงที่โจทย์อยากรู้นะครับ ขั้นต่อไปพยายามเขียนความสัมพันธ์ของฟังก์ชันนะผลลบ สมมุติเป็นฟังก์ชัน f(x) ผลลบของอะไร ของจำนวนดังกล่าวก็คือ x ลบด้วย x กำลังสอง เขียนฟังก์ชันได้แบบนี้แล้ว ขั้นต่อไปก็ diff ก็ได้เท่ากับ1ลบ 2x diff เสร็จแล้วหาค่าวิกฤตให้ diff เท่ากับ0ย้ายลบ 2x ไปฝั่งซ้าย 2x เท่ากับ1 x เดียวก็เท่ากับ1ส่วน2วงเล็บไว้หน่อยว่าตรงนี้คือค่าวิกฤตนะครับ ตรวจสอบต่อนะครับ diff ครั้งที่2 diff ครั้งที่2ก็ได้เท่ากับ diff ครั้งที่1นะครับอยู่ตรงนี้ diff ครั้งที่2ก็ได้เท่ากับลบ2นำค่าวิกฤตแทนใน diff ครั้งที่2แทนแล้วเนี่ยมันได้ลบ1ลบ2มีค่าน้อยกว่า0ตามทฤษฎีบทถ้าแทนแล้วติดลบหมายความว่าให้ค่าสูงสุดตรงค่าวิกฤตนั้นตอนนี้ค่าวิกฤตคือ1ส่วน2หมายความว่าถ้าเป็น1ส่วน2เนี่ยจะทำให้ค่าฟังก์ชันเนี่ยสูงสุดโจทย์ถามอะไรโจทย์ถามจำนวนจริงโจทย์ไม่ได้ถามผลลบฮะตอบให้ตรงคำถามนะครับจำนวนจริงคือ1ส่วน2ที่โจทย์อยากได้แต่ถ้าคำถามเปลี่ยนเอ๊ะแล้วที่ว่าผลลบมากสุดอ่ะมันมีค่าเท่าไหร่แต่โจทย์ไม่ได้ถามนะแต่ถ้าครูเพิ่มคำถามเข้าไปจะตอบอย่างไรนะครับผลลบที่ว่ามากที่สุดเนี่ยคืออะไรถ้าอยากรู้ก็เอาไปแทนในฟังก์ชันดั้งเดิมฟังก์ชันที่เราสร้างตั้งแต่ครั้งแรกนะก็คือ x ลบ x กำลังสองก็คือ1ส่วน2ลบ1ส่วน4ก็เหลือเท่ากับ1ส่วน4อันนี้คือข้อ4นะครับ ดูข้อ 5 ต่ออีกข้อหนึ่งนะครับ ข้อ 5 พอดีมีพื้นที่เหลือตรงนี้ที่ทำไปแล้วคือข้อ 4 นะครับ ข้อ 5 เนี่ย โจทย์สั้น ไปทำความเข้าใจโจทย์ก่อน จงหาจำนวนจริง 2 จำนวน ซึ่งบวกกันได้ 10 และผลคูณเนี่ยมากที่สุด ก็เริ่มสมมุติเป็นให้ x กับ y แทนจำนวนจริงให้ไป2ตัวแปรก่อน แล้วเดี๋ยวขจัดให้เหลือตัวแปรเดียว ทีนี้โจทย์อยากได้ผลคูณ เราก็เขียนฟังก์ชันที่เกี่ยวกับผลคูณขึ้นมา สมมุติเป็น f(x) เท่ากับ x คูณ y สมการที่ 1 แต่เราต้องกำจัดให้เหลือตัวแปรเดียว เราดูว่า x กับ y มีความสัมพันธ์กันอย่างไร โจทย์บอกว่า 2 จำนวนรวมกันได้ 10 ก็คือ x บวก y เท่ากับ 10 นั่นเอง หรือจัดรูปให้เหลือ y ตัวเดียว y ก็เท่ากับ 10 ลบ x ขอตั้งชื่อเป็นสมการที่ 2 กลับมาตรงฟังก์ชันผลคูณใหม่ f(x) เท่ากับ x คูณกับ y y เปลี่ยนใหม่เป็น 10 ลบ x ซะ เปิดเข้าไปหน่อยเวลาดิฟจะได้ง่าย คูณ x เข้าไปก็เป็น 10x ลบ x กำลังสอง ง่ายแล้วตอนนี้ ขั้นต่อไปเราก็พยายามดิฟ ตรวจสอบค่าสูงสุด หรือค่าต่ำสุด โดยใช้อนุพันธ์อันดับที่ 2 ขั้นแรก เราก็ดิฟ ก็ได้เท่ากับ 10 ลบ 2x ดิฟเสร็จแล้วหาค่าวิกฤต คือให้ดิฟเป็น 0 แก้สมการมาได้ x เท่ากับ 5 วงเล็บไว้หน่อยว่าตรงนี้คือค่าวิกฤต ขั้นต่อไปดิฟครั้งที่ 2 ครั้งที่ 1 อยู่ตรงนี้นะครับ ดิฟครั้งที่ 2 ได้อะไร ได้เท่ากับลบ 2 ขั้นต่อไปนำค่าวิกฤตแทนในดิฟครั้งที่ 2 ค่าวิกฤตคือ 5 แทนแล้วได้ลบ 2 คือยกตัวเลขตัวนั้นมาเลยลบ 2 เนี่ยมันน้อยกว่า 0 แสดงว่าให้ค่าสูงตรงค่าวิกฤต ซึ่งค่าวิกฤตตัวนี้คือ 5 หมายความว่า x เป็น 5 แล้วค่าจะมากที่สุด โจทย์ถามอะไร โจทย์บอกจงหาจำนวนทั้งสอง จำนวนทั้งสอง จงหาจำนวนทั้งสอง เพราะเราก็ตอบคำถามเขา x คือ 5 และมีเงื่อนไขต่อว่า x บวก y ได้ 10 หมายความว่า x คือ 5 และ y เท่ากับ 5 พูดง่ายๆว่าคือจำนวนทั้งสองตัวน่ะ ที่บอกรวมกันได้ 10 ที่โจทย์ถามถึงก็คือ 5 กับ 5 นั่นเอง แล้วทำให้ผลคูณน่ะมันมากที่สุด โจทย์ถามเพียงเท่านี้ แต่ถ้าครูเพิ่มโจทย์ เอาที่ว่ามันคูณกันแล้วมากสุดมีค่าเท่าไหร่ อยากรู้ผลคูณ ก็ต้องเอาไปแทนในฟังก์ชันดั้งเดิม ผลคูณก็คือ 5 คูณ 5 นั่นเอง 5 คูณ 5 ผลคูณเยอะสุดก็คือ 25 นั่นเองครับ นั่นคือถ้าเพิ่มคำถามเข้าไปนะครับ ข้อ 5 ก็มีเพียงเท่านี้